เพิ่นบอกอยู่บ่ว่าเพิ่นอยู่ไสตอนนี้น้ำฝนน่ะ
เก่าแหล้ว
เพิ่นว่านะ
โดย
โอ
ก็สิ้มาแล้วตอนนี้โทรให้มาบ่ได้บ่หยัง
เจ้าได้คุยเพิ่นว่าเพิ่นสิมามื้อแลง
โดย
อ๋อมื้อนั้นก็ว่าสิมาแต่วันที่สิบเก้า
มีด้วยว่าท่านได้ท่านได้ว่าคิดมีหยังแน่อุกอังแล้วผู้เดียวนะตามเมียไปอยู่จังซี่ก็ลูกก็
อืม อันนี้เว้าตามจริงเลยได้ถ้าว่าเมียเฮ็ดเวียกเลยให้อยู่เฮ็ดนากับแม่เฒ่าสิ
ลูกก็ว่าอยากให้มานะใจใจก็อยากให้มานะ
อยากให้มาโอ
ลูกก็สิมาถ้าเป็นหยังก็
้
ลูกก็สิคบ เรียนกับมัน
เพิ่นจ้างแนวใดอะ
จ้างกันมาเป็นทุ่งแล้วก็ อังติป้าให้นั้นเจ็ดแสน แต่เราก็ได้ใช้ได้แล้วแต่ว่าถ้ามีรถรถเอง
ไปเมื่อว่าเมื่อไถนาหุดให้แม่สิให้ล้านหนึ่ง
ไหนเมียมาก่อนแล้วอย่าพาไปปองกับเมียยังเนี่ย
คือฮอดเมียแฮงว่าซั่นซะ
โดย
ใส่น้ำมันรถเด้ออันนี้เด้อ
อืม
เอาไปใส่น้ำมันรถ อ่ะคือสีอันนั้นแท้ เออ สบายดีเด้อทองใส
โอ้ยสบายดีเด้อสบายดี
อ่ะยังเลย
เจอกันแล้วเก่า
อืมสบายดีพี่น้องเนาะ
โดย
พอกันกับช่องสาวบุญมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
พอกันมื้อนี้พาทองใสมากินข้าวสั่งแล้วบ่เอาหยัง
สั่งแล้วเพอ
เอาเฟอกินเฟอ
โดย โดยกินเพอ
เอาเป็นได้คือบ่กินข้าวบ่อยากข้าวบ่ อยากกินเฟอ
อยากกินเพอ
โดนบ่ได้แล้วบ่ได้กินเฟอ
กะดุนแล้วได้กินเพอ
จังว่าก็แต่แม่พากินตะกี้เพิ่นมาจ๊ะ
โดยก็สู่บ่ได้ออกมาสู่กินโดยกูเทื่ออยู่ผู้เดียวบ่ได้มาสู่กิน
อื มอืมบ่ได้กิน
โดย
กินเฟอคันบ่อิ่มก็สั่งเอาอีกเด้อจ่อยเบิดล่ะ
โดย
หวานก้าแล้วบ่
หวานแล้วกะ
อืมหวานเช้านี้
โดย
หวานจักตา
ตาเดียว
หวานตาเดียว
โดย
อ๋ออ๋ออ๋อพาเพิ่นมากินข้าวพี่น้องเพิ่นสั่งกินเฟอว่าซั่น
โดย
เอาน้ำหยังบ่กินบ่น้ำเป๊ปซี่ เอาเป๊ปซี่หรือเอาหยัง
กิน ได้สี่ก็ได้เนาะ
เป๊ปซี่บ่อ๋อ
โดย
แล้วเดี๋ยวจังย่างไปเอาย่างไปเอาให้
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ แวะมาหาทางทองใสอ่าทองใสอยู่เรือนนั่นแหละ
โดย
แต่ว่าเลยทองใส หว่านก้ามาเมื่อย ก็เลยพามากินข้าวแต่ว่าอยากกินเฟออยากให้ทองใสได้กินนั่น
โดย
อันแนวอันนั้นแหน่หั้นนะเราก็บ่ได้กินแต่โดนละเมียก็ไปโดนละ
โดย
ได้เดือนหนึ่งละแม่นบ่ทองใส
โดยเดือนหนึ่งแล้ว
เอ่อเป็นจั่งใดทางน้ำฝนน่ะ เพิ่นสิมามื้อใด
ว่าเห็นว่าสิมามื้อแลงเนี่ย
เพิ่นเว้าอีกสิมามื้อแลงบ่
โดยว่าสิมามื้อแลง
เมื่อก่อนนั้นเว้าว่าสิมาแล้วคือบ่ได้มาเลยแม่นบ่
ว่ายังอยากเฮ็ดงานต่อว่า
โอ
อยากหาเงินต่อแล้วบัด้นี้ว่าสิมามื้อนี้เฮ็ดวันกาแล้วอยากวันกาเมียนแล้วก็อยากให้มีคนเผาบัดนี้
โอ
ใช่ใช่มา
เพิ่นว่าสิมามื้อนี้อีก
โดย
โอ้มื้อก่อนนั้นว่าสิมาแล้วก็เลยเฮ็ดอยู่หั้นอีกแล้วมื้อนี้ว่าสิมา
โดย โดย
อื
แต่ตอนนั้นรัฐบาลกานะ
ม
ในบานกาเห็นเผายัง
อือๆๆๆอ๋อ
เมียเผา
อือๆเอาว่าเอาสิเอาเบิดกระโตกแล้วเอาทองใส บ่อิ่มเอาอีกเด้อ
เนาะ นี่ก็ยิ้มได้เอานะ
อ๋อพี่น้องเต็มถ้วยทองใส
เป็นหวย
เอา
อ่า
กินกินให้มันอิ่ม เอิ้นเราอยู่เนาะยังอะน้ำบ่
เนาะเขียน
เอาลุกไปเอาไหมเป๊ปซี่ไปเจ้าอยากได้น้ำหยังเจ้าไปเอาไป เออแล้วจึงมาปรุงไป เดี๋ยวสิเอาให้ เด้อในตู้เย็นเพิ่นไปไขเอาโลด กระบะกระเบาะพี่น้องเอ้ยเมีย เมียไปเฮ็ดเวียก อ่า มีบ่ อืมเอากิน กินเนี่ยเรามีแฮงเนาะพี่น้องเราบ่ได้กินนั่น แต่ดนแล้วเราว่ะอืม
ว่าสิตอนแรกก็สิออกไปแล้วตอนแรก
ตอนแรกจะออกไปอีก
โดยไปตำตำคิมขั้นนะ
อืม
แบบต่อตะกาทั้งขั้นเนี่ย ตะกาแบบน้ำไหลนะ
อืม เพิ่นบอกอยู่บ่ว่าเพิ่นอยู่ไสตอนนี้น้ำฝนน่ะ
เก้าแล้ว
เพิ่นว่านะ
โดย
โอ
ก็สิ้มาแล้วตอนแรกโทรให้มา
สิมามื้อแลง
โดย
เออมื้อนั้นก็ว่าสิมาแต่วันที่สิบเก้า
มีด้วยว่าท่านท่านบาลตะกาได้ว่าให้อยู่ก่อนให้อยู่ก่อนว่า
อืม
ในอยู่ก่อนก็เออไปยังอยู่ก่อนก็
อืม
พอพอพอกี่วันนี่ก็
ถ้าเราบ่มามื้อแลงเด้
<laughs>
สิได้ไปนำอีกบ่ให้เขาให้พาไปนำบ่
อยากไปนำมันแหล้วนอนเดี๋ยวมาแรงนี่ก็
เจ้าก็ถามเลาว่าเลาอยู่ไสสิพาไปนำดอกอืม
เออไปกินห่ออยู่แล้ว
อยู่อยู่ผู้เดียวมันก็บ่คักเลยพี่น้องกลัว
เมีย ตัวอยู่ผู้เดียวเงา
เหงาบ่คิดฮอดเมียบ่
กินห่อ
ฮะคิดฮอด
กินห่อ
อืม ขอบคุณค่ะ ป้ากินเบิดบ่ทองใสบัดนี้ <laughs>
เดี๋ยว
กิน อันนี้กิน ผัดกะเพราหมูกรอบพี่น้องเอ้ยทองใสเพิ่นกินอันนี้
เออ
อืมเดี๋ยวย่างไปหาน้ำกินกันเด้อ
เลย
มื้อหน้าพุ่นแหละสิไปมื้อนี้สะบุญนั่น สิเพลียๆแหน่ก็เลยบ่ได้ไปทางไกลเนาะ ถ้าทองใสถ้าว่าเมียบ่มาก็สิอยู่กับแม่เฒ่าได้อยู่บ่สมมุติว่าเมียเฮ็ดเวียกอยู่พู้นเลยว่าซี้
ลูกก็มันก็มีคิดมีหยังแน่อุกอั่งแล้วผู้เดียวนะตามเมียไปอยู่จังซี่ก็ลูกก็
อันนี้เว้าตามจริงเลยเดะถ้าว่าเมียเฮ็ดเวียกเลยให้อยู่เฮ็ดนากับแม่เฒ่าซี้
ลูกก็ อยากให้มานะใจใจก็อยากให้มานะ
อยากให้มาโอ
ลูกก็สิมาถ้าเป็นหยังก็
้
ลูกก็สิคบ
กินกินแล้วจั่งลมกันอีกอืม กินข้าวกินน้ำก่อนจั่งใดเลาสิกินข้าวบ่ลงค่ะอืม อยู่เฮือนนี่แหละเมียบ่มาก็อยู่เฮือนหั้นแหละเพิ่นผู้ใหญ่เฮ็ดนั่นแหละเฮ็ดหาเองเฮ็ดบ่ได้ได
โดย
อืมกินคันอยากเข้าก็บอกเด้ออิ่มบ่นี่
อิ่มแล้วนะ
อิ่มอืมโอ้คือมาคือฮ้อนแท้บัดนี้นั่งไกลพัดลมดิมีพัดลมล่ะ
เอาเปิดพัดลม
ไปหาเห็ดเด้อเห็ดออกเด้อหามาให้แม่ตู้แกง
โดย
เจ้าบ่หาหน่อไม้เช้านี่
โดยว่าเห็นว่าไม่รู้จักได้มันใหม่กินอะไรเรื่องฮ่า
แม่ตู้แม่ เอ อแม่ตู้เอาให้แล้ว
โดย
อ่าแม่ตู้เอาให้แล้วพอดีอั่นสิเอามือหมก
โดยโดยเห็นว่าทางแม่ว่าอยากได้
เดี๋ยวอั่น อืม
หน่อไม้ได้ว่าหาเมียแล้วว่าสิมามื้อ
คันหาบัดนี้บ่แกะเด้อ
โดย
บ่แกะบ่กาบก็อย่า
โดย
อืม
เห็นมันน้อยแน่นะตัวนี้ครับ
อืมตัวน้อยบ่แกะบ่แกะอย่าบัดนี้
โดย
อืมมันสิแข็งเด้
เริ่ม มันเริ่มสิหลายหน่อไม้นี่ก็เริ่มสิขึ้นหลายแล้วแต่ว่าหน่อไม้ไร่ท่านท่านได้มีปานใด
อืม ทันได้ออกอืม
เนาะ หน่อไม้บงหน่อไม้อะไรแบบนั้น
อืมๆๆเมียไปกับผัวก็เป็นห่วงไร่ห่วงนาพี่น้องเอ้ยก็เลยเออน้ำตาลตัวนั้นอืมอืมมาเด้อพี่น้องกินข้าวอืมลูกชายนั่งกินผู้เดียวแล้วอยู่บ่เป็นไงแซ่บอยู่บ่
แต่อยู่นี่ยังฮ้อน
อืมยังร้อนมันเย็นคอยกินอืมแซ่บก็ว่าแซ่บเด้อบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเด้อเนาะ
ยังฮ้อน แบบปรุงเอง
อืมปรุงเองติ
โดย
บ่แซ่บก็ใส่อีกเอากินกินกินแล้วจั่งร่วมกันมาพี่น้อง เราสิอยากกินเพลินนะ เรากินก็แต่พามาตะกี้คุณบ่จักบ่ หึ
โดยก็สิบ่ได้สู้กินบ่ได้มาแบบกินไปสิเนาะ
ได้ยังว่าเจ้าว่ากินก็แต่แม่พามากินตะกี้คุณบ่จัก
โดย
ก็แต่ช่วงอันหนูหินบ่สำบายได้แม่นบ่
โดย
กินก็แต่พุ่นพี่น้องก็แต่น้องอัน ปีใหม่บ่สำบายพาท้องใสมากินเพออยู่นี่
ก็ได้ไม่ซื้อแบบปิ้งไก่กินเขากันนะแค่นั้นแหละ
อืม
นั่งกินกัน
อืม
ที่ก็เยี่ยงฮะเยี่ยงเขียดกบ หนุกไม้ทีละ
อืม
นี่ก็ให้แม่เฒ่า
อืม
ก็บ่ได้ขายได้ดอกแต่ให้เฒ่ามาแล้วก็ ก็เบิดแหละกิน <laughs> กินมาแล้วเขียดยังกัน
อืม อืม ลูกเด้แต่ละมื้อมันกินข้าวกับหยังลูก เมียบ่อยู่
ก็ เป็นเขียด ยังก็เป็นเขียด ทำตัวตัวหนึ่งสองตัวเนี่ยใส่เขามันกินมันก็อิ่มแล้ว
อืม
ฉันไล่มันกินที่ดอกอะไรหนู
เป็นไม่จ่อ
ตั้งนี่ตั้งพอก็ห้ามแล้วมันกินดอกแบบ
อืมกิน
มันบ่ดีแน่ที่ดอก
มันเป็นแม่พญา
เลย
อ่าแล้ววะ คนไหนเท่าได้เดือนได้เผื่อเราสิได้มานั่งกินแบบนี้ ว่าพอเราพอหยังพอเราบ่มีเงินมาซื้อกิน แม่นบ่ท้องใส
โดย เงินเนี่ยกันยัง แล้วแบบ เขาแน่บางทีก็ได้มากก็สามสี่สิบก็ซื้อนมลูกก็พ่อเขาอีก มันซื้อเขายังไงแหละเห็นตอนนั้นก็ซื้อเขาเห็นน้ำไทยนาอ่ะ รับจ้าง
เจ้าไปไถนาจ้าง
ซื้อเขา โดย
เขาจ้างเท่าใด
ไปกับป่านะ
ไถกับป้า
โดยจ้างมากก็
เพิ่นจ้างแนวใดอะ
จ้างกันมาเป็นนาทุ่งแล้วแบบ อังติป้าให้นั้นเจ็ดแสน แต่เราก็ได้ใช้ได้เนี่ยแต่ว่าถ้ามีรถรถเอง
ไปเมื่อบ่เมื่อไถนาหุดให้แม่สิให้ล้านหนึ่ง เมื่อบ่
<laughs> อยากไปแล้ว
ฟังเบิ่งก่อนเนาะฟังเบิ่งน้ำฝนก่อนเนาะ
โดยพามังกร โดย
เพิ่นสิจ้างเจ้าไถเมื่อรถข่อยเอง
โดย
ข่อยเมื่อให้ไถซอยพ่อแล้วข่อยให้เจ้าล้านหนึ่ง
โดย แต่ไทยเนาะหรือไทยหน้าน้ำมันปานนะ
แต่บัดตอนแลงเจ้าก็ขี่รถเมื่อบัดนี้
ครับ
ถ้าเจ้าบ่อยากนอนพุ่นน่ะ
ครับ แต่ทำเมียมาก่อนแล้วไปกับผมกับเมียนะ
อืม
ไหนเมียมาก่อนแล้วอย่าพาไปผมกับเมียยังเนี่ย
คิดฮอดเมียแฮงว่าซั่นซะ
โดย
ฝนเอ้ยคันเห็นคลิปนี้ก็พาออกมาเด้อท้องใสคิดฮอด อันนี้น่ะน้ำผลว่าสิมามื้อแลงเพิ่นว่าอืมแต่ว่า ตอนนี้น่ะบ่บ่บ่ฮู้ว่าน้ำฝนอยู่ไสตอนนี้เพราะว่าบ่อนเก่าน่ะแม่ไปส่องเบิ่งแล้วเพิ่นว่าน้ำฝนน่ะมาแล้วว่าซั่นแต่หากบ่ฮู้น้ำฝนไปแว่ไสตอนนี้ถ้าว่าได้เห็นคลิปนี้ก็ฟ้าวมาเด้อทองใสถ่าอยู่ได้ทองใสรอถ่าอยู่เพิ่นสิมาแท้มื้อแลงติ
โดย
เออเอาเอาสงสัยไปนอนข้างเฮือนหมู่เฮือนคู่แน่เนาะยันบ่มีรถมาบ่คุยแล้วคันว่านั่นแหละเอาไปไถนาให้
เราสิมา เออ
บ่ไถซื่อดอกสิให้เงินเจ้าไปช่วยพ่อแล้วไถหาแล้วก็บ่เกินสองสามมื้อหรืออย่างเดินน่ะห้ามื้อข้อยพัดให้นะ
ถ้าให้ง่ายถ้าให้นมใหญ่ได้กันบ่ได้ได้กันแต่ให้ใช้กับ ข้อมือกันแล้วใช่ไหม
ใหญ่ใหญ่บ่ใหญ่เจ้าก็ไปเจ้าสิฮู้เองว่าหน้าแม่บุญน่ะเป็นแนวใด
<laughs>
อืม
ไม่ต้องไปเบิ่งแล้วจะหัวกันแต่จะเห็นได้
อืม รถก็มีแล้วนะสิจ้างไปไถนา
โดย
เผลอๆนี่ดำก็สิจ้างอีกคันซุเจ้ายังอยู่พร้อมกันค่ะ
โดย
สิเอาไปดำนานำคันบ่อยากได้เงินก็สิแบ่งข้าวให้มากิน
โดยตอนนี้ครับขอให้เมียก่อนอยากคุยกับเมียก่อนแต่ว่าจะไปยังวันนี้ตอนนี้
อืม คุยกันคันเมียมาจะเอาไปไถนาซอยเพราะว่านาเจ้ามันบ่ได้ไถเด้บ่โดนดอกบ่ได้เป็นเดือนดอกอันนี้ค่ะแต่น้ำฝนไปเต็มเดือนได้แต่สองล้านนึงนี่ข่อยสี่ห้ามื้อข่อยให้ได้ล้านหนึ่งตกมื้อสองแสนน่ะ
ก็ถ้าไว้ก็ได้ไว้
อืมคันเจ้าบ่อยากได้เงินล้านนั่นข่อยซื้อข้าวมาให้กินอีกแถมมันจะได้เงินพร้อมได้ข้าวมากินพร้อม
<laughs> โดย
คันเฮ็ดถูกใจข้าวให้ฟรี
โดยมันเป็นสนองให้ได้สนองเมียมากก่อนเลยจัง
แม่บุญน่ะเป็นคนบ่บ่ขี้ถี่ดอกขอแต่ว่าไผดีนำแม่บุญน่ะแม่บุญให้ได้เบิด
โดย
เจ้าเฮ็ดดีนำข้อยเจ้าเมื่อซอยข้อยข้อยก็ให้ข้าวให้น้ำเจ้ามากิน
โดย
คันบ่เมื่อซอยบ่อยากให้กินแล้วเนาะบ่เฮ็ดซอย <laughs> ข้าวแฮ่งเป็นราคาอยู่พี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้
แม่นั่นแหละ
ข้าวเปลือกก็โลเจ็ดพันกว่าแหละบ่อยากให้แล้วซื่อๆเนาะ
ไม่ช่วย โดย
<laughs> บ่เฮ็ดซอยกัน สมมุติน้ำฝนบ่มาเด้ซะสิบ่ไปบ่เดี๋ยวมันเฮ็ดเวียกบ่มีใจไป
บ่มีใจสิหยังนะตอนนี้ <laughs> แต่ว่าว่า
ตอนนี้เมียบ่มาบ่มีใจเฮ็ดหยัง
<laughs>
รอคอยเมียอย่างเดียว
ขนาดขาดหน้ามันตอนเช้านี่ยังพื้นจนว่านะพื้นแฮง
เมียสิมา เมียเมียว่าสิมาแต่วันที่สิบแปดจนฮอดวันที่สิบเก้ามื้อนี้วันที่หยังมื้อนี้
จนมันมื้อเช้าจนพื้นน่ะสิได้
เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเมียเพิ่นว่าสิมาแต่วันที่สิบแปดมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วหนึ่งสองสามแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสี่มื้อนี้ละเราว่าบ่แลงสิมาเราว่าต้องใส่เว้าอืมเอาสั่นลุ้นไปนำกันพี่น้องเอ้ยว่าน้ำฝนสิมาบ่คันบ่มาข้อยก็สิเอาเจ้าเมือไถนานำคือเก่าหั้นแหละบ่มีกับบ่มีใจสิเฮ็ดหยังติ
ใจสิหยังแล้วตอนนั้น
อ๋อคันเมียบ่
จักหน้าเองหรือบ่ฮู้กันแล้วตอนนี้แบบว่ายังงงยังคิดมาคิดนั่นแหละตอนแรกก็สิไปทางใดดีได้ลูกก็
ฮะ อืมอ๋อคือเสียใจก็นำเนาะเอาอีกบ่ข้าวอีสั่งให้
พอแล้วนี่นะ
อิ่มแล้วแม่นบ่คันบ่อิ่มก็เอาอีก
โดน อิ่มแล้ว
เอาละอิ่มคักอีหลีนี่จนบ่อยากเบิดเลาให้หลายอีหลีร้านเรานี่จนสวดถ้วยแล้ว
ลมพลัน
หือพัดลมบ่ต้องใส่หนาว <laughs> ต้องใส่หนาวเปิดพัดลมซื้อไข่มาแตะหนึ่งน้ำมันรถเดี๋ยวสิเอาให้เจ้าเมื่อไว้ต้มให้ลูกเด้อ
โดย
สิบ้านจักตากะนำนานะ
วันจักไม่เท่าว่าสิว่าท้องตาบ่ไม่เท่านี่มันก็
ไม่เท่าว่าสิบ้านสองตาหากบ้านตาหนึ่งบ่
โดย
อืม
อิ่มแล้ว
ใช่คือยังเบิดแต่ตอน
นิดหน่อย
ก็ยังจ้อยแล้ว <laughs> กินให้มันเย็นๆให้มันมีแฮง
โดย
เมื่อไปหาเงินผัวอยู่บ้านก็แบบนี้แล้ว หาเงินคือข่อยไงดอกแมลงเมื่อมื้อเช้าไปมื้อแลงเมื่อเนาะแบบนี้ใครอยู่เนาะ
<laughs>
อันนี้ไปบัดนอนมันก็บ่คักแล้วที่ต้องใส่ก็แต่เอากันมาห้าหกปีนี่เคยจากกันอยู่บ่
บ่
บ่เคยเทื่อ
เคยแต่ว่า มามาบ้านนี่แหละ ลูกตอนนั้นลูกอยู่บ้านพุ่นบ้านบ้านเจ้าของเองนะมาบ้านนี่
เออ อ๋อ
ก็เคยจากกันบ่เท่าไรดอกก็แต่ก็มันก็มานำมือดำสองสาม้มื้อนั่นแหละเฮ็ดกะ
ด้ามมือบ่โอ แต่นี่จากแห้งดีเป็นเดือน
เดือน
หัวใจสิขาดบ่จักว่าคิดนำเมียจนน้ำหนักลงห้าโลมาจักนี่ <laughs> อ่าเดี๋ยวมาแลงแล้วก็มาดอกมื้อนี้ไปตัดผมเลยซะเป็นหยังมาเมียเห็นจังว่าผัวหล่อ
โอ้ย
ใช้ร้านตัดผมนะ
โอ้ยสิสิโน่พุ่นแหละ
อ้าวอยู่เชโนอยู่นี่บ่มีบ่แม่ค้า
บ่ว่าอยู่อยู่เพิ่นลองเฮ็ดแต่เห็นพุ่นแหละ
โอ้ยสงสัยกับแกอยากคิดฮอดเมียนะเมียเฮ็ดเวียกอยู่เชโนพู้นอยากไปเชโนว่าซั่นไปเดี๋ยวพาไปตัดผมไปเปลี่ยนโฉมใหม่
โดย ไปกันแต่ว่าอยากตัดอยู่ดอกนี่ก็ มีไผตัดแถวบ้านแล้วมันก็มีงานตัด
เออตัดอยู่มีไผตัดสิมาตัดผัดเท่าใดเพิ่นจ้างค่าตัดผมนะ
นี่ก็ แต่ก่อนน่ะก็เศร้าเศร้าพันบ่ได้เศร้าหาเนี่ยหมู่กันน่ะ
อื มอืมอืม
มันมาตัดหึง
บ่ได้มาตัดแต่โดนแล้วตัดมาบัดนี้เมียเทื่อเมียบ่มักผมยาวเด้
เลย
เออ คือลางคนเพิ่นก็มักผู้บ่าวผัวผมยาวลางคนก็บ่มักแล้วแต่ข้อยยังบ่มักเด้ผัวผมยาว ถ้าเป็นไปได้ตัดหัวโล้นโลดมันสำบายมันจั่งบ่คันบ่เปลืองยาสระหัว
แต่เขาโดนแต่ว่าบวช
<laughs>
ได้บวชแต่เขาโดน
ใจหัวโล้นไปบวชเลยบ่
เนาะ
<laughs> โอ้ยเราก็หยอกท้องใสเพราะบ่ให้เราเครียดเราคิดฮอดเมียเราแรงกินหยังอีกบ่
บ่ฮะละ
หึ
เยี่ยมแล้วนี่
เยี่ยมแล้ว
เลย
น้ำฝนมาก่อนพี่น้องเอ้ยจังสิมาเยี่ยมใหม่มื้อนี้ อืม เฮาแวะเข้ามาพอดีน้องเพิ่นยังบ่ทันได้มา เดี๋ยวสิให้ทองใสไปตัดผมก่อน ร้านเพิ่นเปิดบ่แม่นเนาะ
จากกันนี่ก็ยังบ่นี่ไปเปิด
อืม
อยู่
ถามแม่ค้าเพิ่นยังเท่าใดเท่าใดเด้แม่ค้า
รวมทั้งตลาดเลยวะ
แม่น
เลย ข้าวสองจานแปดสิบ เฟอสามสิบ
อันนี้
สิบแสนหาสิบหาพัน
โอ้แสนห้าสิบห้าพัน อิ่มบ่บัดนี้
โดยอิ่ม
อิ่มแล้ว
โดย
อืมเมื่อยบ่ทองใส
ก็
ฮะ
เหนื่อยอยู่นะ
เมียบ่อยู่นำนี่เมื่อยบ่
ก็ เหนื่อยแต่เมียเมียอยู่ก็สิบ่เหนื่อยปานใดเนาะก็
เออเมียบ่อยู่น่ะบ่เมื่อย
โดย
เป็นไดเมียบ่อยู่เมื่อย
เหนื่อยแล้วแบบว่าเฮ็ดมันบ่แนมไปไสก็
เห็นเมีย
เห็นเมียแต่บ่ถ้าเห็นเมียก็บ่เหนื่อยว่าเฮ็ดนำกันแล้วหยังนำกัน
เออ อันนี้เฮ็ดเวียกขึ้นมาแนมหาบ่เห็นแต่แม่เฒ่า
บ่บ่ รีบไปเฒ่าก็บ่ได้ออกซ้ำนะ
เออไปผู้เดียวเป็นได้ได้แปลงแปลงแล้วล่ะบ่หลังเถียงน่ะ
อยู่ แต่เฮ็ดนาผู้เดียว ตั้งเที่ยงนั่น แป้งข้างหนึ่งตัวเก่านะตอนทันได้แป้งนี่รอ
อืมเจ้าเอาเอาหญ้าบ่แปลงน่ะ
โดย
เอาหญ้านำเรือนเด้ไปแปลงเด้อไปแปลง
โดย มันนี่ยังตะตะการยังรอตะปูอยู่ตอนนี้ก็เลยว่าจะได้ตะปูตอกตอกเที่ยงมาต่อ
อืม เล็กตะปู
โดย
เบิดแล้วบ่นำเรือนน่ะ
พอยัง หมดแล้ว
เออ
ตะปูแล้วเดี๋ยวเธอมีตะปูแล้วเท่านั้น
เล็กตะปูหยังอะน่ะ
ตะปูสิบปูแปดนะแค่นั้นแหละพอยังจะเฮ็ดจะคือไม้นี่อย่ามันหัก
เออ
บ่คือมันก็บ่ดีเนี่ยอย่ามันหักเดี๋ยวเอาคือเอาไม้มันนี่มันอ่อนนะแล้วอยากจะรอตะปูบัดนี้
เออ ฟังเบิ่งก่อนฟังเบิ่งเมียมาก่อน
โดยนั่นแหละ
อืม
น้องอย่ามาไว้
ไปเดี๋ยวสิพาไปตัดผมเดี๋ยวสิ เอาอันนี้นะให้ไปใส่น้ำมันรถเด้ออันนี้เด้อ
อืม
เอาไปใส่น้ำมันรถเอาให้ห้าสิบเลยเติมเบิดเลยเด้อ
ขอบคุณเด้อ โดยขอบคุณเด้อ
เติมห้าสิบเลยเด้อน้ำมันรถน่ะ
โดย โดย
อ่า ให้เติมน้ำมันรถเดี๋ยวสิไปให้ตัดผมอีก
โดย
อืม ไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สบุญขอจบส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจทองใสแหน่เด้อเนาะสู้ๆเด้อทองใสเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดยสบายดีเด้อ โดย โดย โดย
อ่าไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วสบายด
โดยสีบายดี